เดิมพัน ด้วยหัวใจ ด้วยชีวิต เล่นกับไฟ แม้ว่าสุดท้ายฉันอาจต้องตาย ตายอยู่ในนั้นข้างในเปลวไฟ แม้ว่าสุดท้ายฉันอาจไม่เหลือใคร แต่ชีวิต ยังต้องใช้ ในเกม ของเธอ
วันนี้พวกเรามาที่นี่ทำไมกันครับผม
ถ่าย เอ็ม วี ครับ
อ่า
เพลง
วีฮะ
เพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงเปลวไฟครับ
โอเค
ไฟซึ่งเป็นเพลงใหม่ของเรานะฮะที่ทำงานร่วมกับคุณฟองเบียร์นะฮะฟองเบียร์และ
ครับ
BLACKHEAD นะฮะต่างคนต่างคงรู้จักทั้งสองคนอยู่แล้วนะฮะได้มาร่วมงานครั้งแรกนะฮะ
ครับ
จะออกมาเป็นยังไงนั้นน่าสนใจทีเดียวต้องรอฟังกันนะฮะ
ต้องบอกตรงๆว่าเพลงนี้มันดราม่าตั้งแต่ เนื้อเพลงตัวเพลงแล้วก็ในตัวของ เอ็ม วี ด้วยนะครับ
ฮะ
แล้วก็เราได้ เราได้นักแสดงอย่างชั้นแนวหน้า
นางเอกที่ชื่อเปลวไฟเนี่ยเหมาะสมกับเธอมากนะฮะตอนนี้เพราะเธอฮอตสุดๆนะฮะคือน้องบีน้ำทิพย์นะฮะตอน
มาแรง
ครับ
นี้ก็เป็น mentor The Face ที่ชนะซีซั่นนี้ด้วยนะฮะได้มา
ครับ
ครับ
เป็นนางเอกให้กับเรา
อืม
แล้วมีคนหนึ่งใครนะฮะ
น้องจุกรูครับ จุกรู จุ กรูก็เป็นลูกสาวของน้องบีนี่แหละใน
The Face เหมือนกัน ของของของแม่บี
The Face อืมใช่
อืม
ก็คิดดูแล้วกัน ก็เอามาหมดเลยอะ <laughs> ความน่าสนใจที่พี่เพิ่มมากขึ้นก็คือเขาได้มาแสดงร่วมกันด้วยนะครับ
ฮะ แม่ลูก ฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของเนื้อหาของ เอ็ม วี เนี่ย ต้องบอกว่า ซีนอารมณ์ล้วนๆนะครับ
อืม
ทั้งเรื่องเลยว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูที่คุณแม่กับลูกสาวเนี่ยเขาเล่นกันว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับแต่
สี่สามสองเพลง
ฉัน ที่สุดก็หลงและเดินเข้าไปอยู่ในนั้น ในเกมที่ใจอาจกลายเป็นเท่าทาน แต่ว่าทำเพราะมันรักเธอ เดิมพัน ด้วยหัวใจ ด้วยชีวิต เล่นกับไฟ แม้ว่าสุดท้ายฉันอาจต้องตาย ตายอยู่ในนั้นข้างในเปล ไว้ แม้ว่าสุดท้ายฉันอาจไม่เหลือใคร แต่ชีวิต ยังได้ใช้ ในเกม ของเธอ รัก ความรักของเธอมันไฟที่มันร้อน ความรักของเธอมันเกมที่มันซ่อนอะไรให้เข้าไป ค้นใจเธอให้เจอ ฉัน ที่สุดก็หลงและเดินเข้าไปอยู่ในนั้น ในเกมที่ใจอาจกลายเป็นเท่าทาน แต่ว่าทำเพราะมันรักเธอ
เพราะว่าค่ายเขารู้สึก คนดูอาจจะไม่รู้ในสิ่งที่พี่คิดอะไรเงี้ยก็เลยจะให้เล่นเผื่อตอนนี้ไว้ด้วย งงไหม งงคือจริงๆอ่ะ ในความรู้สึกของพี่อ่ะ คนเราถ้ามาเล่นในเกมที่เรารู้ว่าเป็นของคนอื่นเราไม่แย่งแล้วเราแพ้ใจตัวเองแต่แรกแล้ว
อืม
จริงๆอ่ะพี่จริงๆอยากจบแค่แบบรู้สึกสะใจแล้วเดินแบบร้ายๆแรงๆแต่ทางค่ายรู้สึกว่า อยากให้คนดู สงสารตัวละครตัวนี้รู้สึกว่าตัวเองก็แพ้เหมือนกัน
อืม
งงไหมอธิบายถูกไหม
เข้าใจค่ะ แต่ว่าเดินมาแล้วแบบมองเห็นว่าเย็นชา
ใช่ตอนแรกเหมือนเดิมเลยเหมือน character เลยว่า ไม่ได้รู้สึกที่คิดจะช่วยเหลือหรือหรือสงสารเธอเลยอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เราเริ่มคลายตัวละครแล้วว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันมี moment บางอย่างที่รู้สึกว่าเออใช่อยู่อยู่ใช่อยู่อยู่ในลึกๆอยู่แล้วแต่พอเจออะไรบางอย่างเจอว่าคำพูดแบบเนี้ย
ความอิจฉาริษยาอยู่อยากได้ของคนอื่น
เรารู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเขาก็บอกเราเหมือนกันว่า สิ่งที่เธอทำอยู่ชนะเหรอ อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเหมือนกลับย้อนกลับมาคิดว่าเออที่กูทำอยู่เนี่ยจริงๆกูก็แพ้ตัวเองตั้งแต่แรกแล้วนะ อะไรเงี้ยอยากอยากได้อารมณ์นั้นหินติ่งเลยตอนเนี้ย ลองบีลองไหลมาว่าจะ ออกอารมณ์มาอย่าง
สวัสดีค่ะจุ๊กกู้ เดอะเฟส นะคะ หลังจากจบรายการจากรายการนะคะ ตอนนี้ก็มีถ่าย เอ็ม วี ค่ะ เอ็ม วี เพลงเปลวไฟของ BLACKHEAD นะคะ ซึ่งถ่ายคู่กับ mentor สุดสวยของหนูด้วยค่ะ ร่วมงานกับ mentor ค่ะ โอ้โห รู้สึกดีมากค่ะ เพราะว่าเป็น mentor เขาก็สอน สอนอะเขาสอนทุกอย่าง คือหนูได้แต่สิ่งดีๆจากพี่บีไม่เคยได้อะไรแบบ ทำให้ผิดหวังเลยอย่างนี้ไม่เคยเลยค่ะ มีแต่ รักรักรักแล้ว เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยนะคะ เนื้อหาดราม่าเข้มข้นแบบ แย่งแฟนกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วยิ่งเป็นคนที่เราแบบรักอะ มาแย่งแฟนเราความดราม่ามันเลยแบบ จริงอะค่ะ ก็จาก เอ็ม วี ตัวแรกนะคะ ที่หนูได้เล่นเนี่ยจะเป็นประมาณแบบว่า ทำในสิ่งที่ไม่ชอบกดดันแล้วก็เพื่อจะซื้อสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยให้กับคนที่เรารักใช่ไหมคะ มันก็คือยังยังไม่ได้กดดันถึงขนาดว่าต้องมานั่งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยเป็นการแย่งแฟน คือมันคือชีวิตจริงแล้วแบบว่าเฮ้ยเราโดนแย่งแฟนไปนะ ความรู้สึกเราอ่ะมันแบบ เสียใจมาก แล้วยิ่งเป็นคนที่เรารักรักทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดราม่ามากเลยค่ะ
จะเอ๋ ว้ายเซเซ เสียหลักนิดหน่อยจ้ะ
<laughs>
ก็สนุกดีค่ะ คือบีก็อยากทำงานกับน้องๆในทีมอยู่แล้วค่ะ ก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้มาถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันค่ะ ก็ แนะนำบ้างนิดหน่อยเนอะ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าก็ ไม่อยากจะข้ามขั้นของเอ่อ อะไรอะผู้กำกับอะค่ะ ก็คือ ก็ให้ผู้กำกับเป็นคนชี้แนะมากกว่า แต่อะไรที่เราบอกได้นิดหน่อยและอยากให้น้องเขาเหมือนแบบ เอ๊ะลองเปลี่ยนวิธีคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องก็ทำได้ดีค่ะ ดีค่ะ ถือว่าค่อนข้างถ่ายเร็วนะ ต้องบอกว่าจุ๊กกู้เก่งมากเลยนะ เพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่เก่งเนี่ยมันไม่เร็วขนาดนี้นะคะ พี่ถือว่าถ่ายเร็วเลยค่ะ อืม ดีใจค่ะ เพราะว่าเคยร่วมงานกันอยู่แล้วนะคะ แล้วนี่ก็เป็น เอ็ม วี ตัวที่สองที่บีได้มีโอกาสมาร่วมงานกับวง BLACKHEAD ค่ะ
ส่วนหนูอะคะหนูดูตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ หนูชอบมาก
ค่ะ อืม น่ารักค่ะ
พี่พี่ปูหล่อด้วยค่ะ
อ๋อใช่คำแรกที่เห็นพี่ปูนะคะ บอกพี่ปีพี่ปูเท่มากอย่างงี้พี่แบบอืมจ้ะจ้ะ ค่ะ
เอ็ม วี เพลงนี้นะคะ ชื่อ เอ็ม วี เพลงเปลวไฟค่ะ ของวง BLACKHEAD ค่ะ
แบล็คเฮด
จะจะบอกว่ามันเข้มข้นมากค่ะ มันแบบเป็นความดราม่าที่แบบดราม่าจริงๆค่ะ ก็ฝากให้ไปดูแล้วกันค่ะ
ช่วยเฉือนกัน
ถ้าอยากรู้อ่ะต้องดูค่ะ
ว่าเป็นยังไง ค่ะ เย่
mentor หนูแซบด้วยนะคะ มีเลิฟซีนด้วย
สยิวอีกแล้ว
<laughs>
ค่ะ
ต้องบอกบอกไว้เลยว่าความน่าสนใจไม่ใช่อยู่แค่นี้ ความน่าสนใจยังมีมากกว่านั้นอีกใช่ไหมครับคุณจุ๊บครับ
ครับ
แต่ให้ติดตามกันที่
อ่า YouTube ครับ
วันที่
วันที่ ยี่สิบหก นะครับ
ครับผม
มกราคม
อ่ามกราคมคมนี้ครับ
ครับพี่วินัยครับ
เวลา
ครับ ยี่สิบหก มกราคมครับ
ครับ
ครับ
ติดตามได้ใน YouTube ใกล้บ้านท่านนะฮะ
ครับผมฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ